สวัสดีครับน้องกรณ์กับคุณแม่อรุณศรีนะครับ วันนี้ปล่อยรถรัวๆเลยปล่อยไปประมาณ เจ็ดแปด คันนะวันนี้วันเลิกดีหรือไงก็ผมไม่ทราบเหมือนกันนะวันนี้ลูกค้าออกรถตั้งแต่เช้าเลยคุณแม่เป็นยังไงนะฮะคุณแม่อรุณศรีกับน้องกรณ์นะครับเอาน้องกรณ์ก่อนแล้วกันเห็นรถแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ชอบครับชอบสวยครับสวยมาก
สภาพดีไหม
ดีครับ
วันแรกที่มาบอกโอ้รถมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ครับเก็บงานได้ดีมากครับ
นะครับ เก็บงานเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยดีนะฮะนะครับเห็นแล้วประทับใจนะครับนะฮะอันนี้เรื่องจัดไฟแนนซ์ก็เรียบร้อยดีนะฮะ
ครับผม เรียบร้อยครับ
เราพนักงานดูแลดีไหมครับ
ดีครับดี
ดีนะครับดูแลดีไหมคุณแม่
ดีค่ะ
ดีนะฮะคุณแม่เห็นรถชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
นะลูกชายก็ชอบนะ
ชอบค่ะ
นะฮะ
ใช่
เห็นปั๊บบอกลูกเลยว่าเอาคันนี้สวยเพราะลูกชอบรุ่นนี้อยู่
อ่า
เออพอดี
ขอบคุณมากครับแล้วคุณแม่อยู่อยู่แถวไหนนะเนี่ย
อยู่กำแพงแสนค่ะนครปฐม
อยู่เป็นคนบ้านเดียวกันเลยนะ
นะ
นะนะครับก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยผมได้มาปล่อยรถคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องด้วยนะครับนะขอให้รถคันนี้เนี่ยเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับนะคนไหนนั่งก็ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกคนเลยนะครับชักชวนกันหน่อยว่าจะมาซื้อที่นี่แล้วแล้วเป็นไงบ้าง
ดูแลดีครับดูแลดีมากครับผม
ดูแลดีนะนะครับโชว์รูมเราโอเคไหม
โอเคครับโอเค
นะฮะนะคุณแม่พูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะค่ะก็ดีค่ะโอเคค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะ happy นะแม่
ค่ะค่ะ
นะบริการดีนะ
ดีค่ะ
นะฮะนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะมีปัญหาอะไรบอกตรงๆได้เลย
อ่าอ่า ใคร ค่ะ
นะวันนี้ก็ขอส่งความสุขให้คุณแม่กับคุณลูกนะนะครับขอให้มีความสุขจริงๆนะฮะผมดีใจมากๆเดือนนี้เราขายดีมากๆเลยนะครับยังไม่ถึงปลายเดือนเลยขายไป สามสี่สิบ คันแล้วนะฮะนะครับก็ขอให้ท่านนะที่ออกรถไปแล้วมีความสุขทุกคนเลยแล้วกันนะเราตั้งใจทำรถสวยๆออกมาให้ลูกค้าพอใจที่สุดนะครับขอบคุณมากครับนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดีครับครับ
Thank you.
ส่งมอบความสุขกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะฮะทุกเส้นทางเลยนะฮะขอให้มีความสุขมากๆครับ Honda Civic FB ไปอีกคันแล้ววันนี้นะฮะนะครับ นะใครปล่อยใครออกรถที่นี่ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เอ่อค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับนะฮะนะครับขอบคุณครับ